คุณอาจไม่มั่นใจในหลาย
だから自分の今手持ちの
ๆเรื่อง เช่นความสามารถของตนเองในขณะนี้
才能とか過去の経歴とか、
หรือในอาชีพและความสำเร็จที่ผ่านมา
実績とか十分じゃないと思うことはたくさん皆さん
แต่มันไม่มีประโยชน์ที่จะหัวเสียกับเรื่องลบๆ
おありだろうと思うけども、
ในทางกลับกัน
そんなマイナスのことばかり考えててはいけないんですよ。
คุณควรรู้สึกขอบคุณสิ่งที่มี
やっぱり
และคุณจะรู้ว่าคุณได้รับสิ่งต่างๆมากแค่ไหน
よくよく感謝の気持ちを持ってみると、自分に与えられていることは
คุณได้รับมามากมายและคุณก็ควรรู้สึกขอบคุณด้วยใจจริง
たくさんあるんです。ありがたいことですよ。本当にありがたい。
หากมีคนขอให้ผมชี้จุดอ่อนเพียงข้อเดียวของคนสมัยนี้
だから今のね、現代の人たちの欠点を
ก็คงเป็นความไม่รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มี
ただ一つ挙げないと言ったら、やはり感謝の心が
พวกเขาคิดแต่ว่าจะได้อะไรแทนที่จะให้อะไรได้บ้าง
足りなすぎますよ。もらうことばっかり考えてね、人に与える、感謝して
ความรู้สึกขอบคุณและต้องการตอบแทนผู้อื่นเป็นสิ่งที่ขาดหายไป
人にお返ししていかなきゃいけないというこの気持ちね、これが足りないんですよ。
ความรู้สึกขอบคุณและต้องการตอบแทนผู้อื่นจะทำให้คุณเปิดเส้นทางใดก็ได้
感謝して人にお返ししていきたいという気持ちを持っていれば、
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามและคนรอบตัวคุณก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ
どんなことやったって道は開けるし、どんなことやってても周りの人が
ประเด็นนี้จึงสำคัญยิ่ง
助けてくれるようになるんですよ。それが大事なことなんですよ。
ผมจัดการบรรยายครั้งแรกในค.ศ.
1987 年ぐらい、6 年の第1 回の座談会が始めて、
1986 ในงานเปิดตัว Happy Science และจากนั้นก็บรรยายต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ค.ศ.
87年から本格的に講演会始めたんですけども、80年ですね、33 年ぐらい前です。
1987 ซึ่งนับเป็นเวลา 33 ปีแล้ว
私の講演会を
หลังการบรรยายในตอนนั้น
聞いてですね、私の父親なんかも、
พ่อของผมมีความเห็นว่าคงไม่มีใครมาฟังการบรรยายของผม
声が悪い、顔が悪い、
เพราะผมไม่มีอะไรดีเลย เขาบอกว่าน้ำเสียงผมไม่ดี
スタイルが悪い、頭は
ผมดูไม่ดีและผมก็คงไม่ฉลาดเพราะผมเป็นลูกพ่อแม่
父と母にまして抜けばった頭だから、頭も悪い、
ผมมีสิ่งเหล่านี้ติดตัวมาตั้งแต่เกิดจากพ่อแม่
いうことは何もない。だから人が来るわけない。いうことをしてたん
แต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะพยายามขัดเกลาคุณสมบัติที่มีตั้งแต่เกิดด้วยตัวเองอย่างไร
だろってなもんで、もらったものは親からもらったものだけでしょうけども、
และเปลี่ยนมันให้เป็นประโยชน์และเป็นจุดแข็งของคุณได้อย่างไร
しかしその親からもらったものをどのように自分なりにですね、磨いて使えるようになって、力にしていくかっていうことですね。これはやはり個人個人の問題なんですよ。
ดังนั้นอย่าจำกัดตัวเองด้วยสิ่งที่เป็นอยู่โดยธรรมชาติ
だからやっぱり生まれつきとか親から遺伝でもらったものとかですね、
ลักษณะที่มีมาโดยกำเนิดจากพ่อแม่
あるいは過去の経歴だけで自分を規定しては
หรือความสำเร็จที่เคยมี
いけないと思います。
ตราบใดที่คุณก้าวหน้าต่อไป
やり続けている限り、
คุณก็จะไปได้ไกลกว่าที่จินตนาการไว้
今まで思ってたよりもはるかに先まで進んでいくことになります。この仕事をしてて特にそう思います。
ผมเชื่อมั่นในเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะในงานของผม
先行けば行くほどですね、振り返ってみたら、
ยิ่งผมก้าวหน้าไปเท่าไหร่ ผมยิ่งมองย้อนกลับไป
あの頃考えたことは小さかったなとかですね、
และเห็นชัดเจนขึ้นว่า ฉันช่างคิดเล็กเหลือเกิน
自信が随分なかったんだなとか、
ฉันมั่นใจในตัวเองน้อยเหลือเกิน
自分の才能に、
ฉันศรัทธาในความสามารถของตัวเองน้อยเหลือเกิน
信頼してなかったんだなとかですね、あるいは周りの方々が
หรือฉันมั่นใจในการสนับสนุนของคนรอบตัวน้อยเหลือเกิน
応援してくれるということをそんなに、自信を持てなかったんだなとか
คุณต้องก้าวต่อไปอย่างมุ่งมั่น
思うようなこといっぱいありますよ。
และตั้งใจทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จจนถึงที่สุด
人はね、決然とね、
แม้ว่าจะไม่มีใครช่วยคุณเลยก็ตาม
一人立って自分一人でもやり抜いていくという気持ちを持ってたらね、
หากคุณมีความมุ่งมั่นเช่นนี้แล้ว คุณก็จะดึงดูดผู้อื่นเข้ามาและเข้าร่วมกับคุณ
他の人がね、どんどん巻き込まれてついてくるんですよ。ついてくる。
ในทางกลับกัน
自信がなかったらね、
หากคุณขาดความมั่นใจในตัวเอง
逆にこういろいろと批判されたり
คุณก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา
悪く言われたりバカなことするんじゃないとか
หรืออาจมีคนบอกให้คุณหยุดทำเรื่องโง่ๆ
いろいろ言われるんですよね。だけど、自信を持って信念を持って
ดังนั้นขอให้มั่นใจและมีความเชื่อมั่นที่จะผลักดันต่อไป
やり抜いていると、周りがねじ曲がってきて今度応援するようになって
จากนั้นสิ่งที่เป็นอยู่รอบตัวคุณก็จะเปลี่ยนไป
これは不思議です。
และผู้คนจะคอยสนับสนุนคุณ
まあ人生ですね、まあ何が起きるか分かんない。
มันช่างน่าอัศจรรย์
だから40で初めて俳優とか
คุณไม่มีทางรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต
歌手になるような方もいらっしゃいますしね、
บางคนได้เป็นนักแสดงหรือนักร้องครั้งแรกเมื่ออายุ
それから今まで他の仕事をやってた方が
40ปี
政治家になる方もいるし、
ขณะที่บางคนกลายเป็นนักการเมืองหลังจากทำอาชีพอื่นมานาน
宗教家やってた方が政治家になることだってあるし、
ยังมีผู้นำศาสนาที่กลายเป็นนักการเมือง
まあいろんなことがありますが、まあ、いろんな人生経験された方がですね、
หลายสิ่งที่เกิดขึ้นในทำนองนี้
まあ皆さんの
คนเหล่านี้ที่สั่งสมประสบการณ์หลากหลายรูปแบบในชีวิต
リーダーになっていくということはとても大事なことなんでは
ควรได้เป็นผู้นำในที่สุด
ないかなというふうに
ประเด็นนี้จึงสำคัญมาก
思います。だから、まあ、自分をあまり小さく規定するのは
ดังนั้นหยุดคิดว่าตัวเองไม่มีความสำคัญ
やめていただきたいと思うんです。
คุณควรมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่
みんなすごい可能性を持ってます。
คุณจะปลดปล่อยศักยภาพนี้ได้เมื่อคุณเปิดใจ
その可能性はね、心が開いていくと同時にもっともっと
และรับแสงจักรวาลเข้าสู่ตัวคุณมากขึ้นเรื่อยๆ
宇宙の光が入ってくるようになります。神の子、仏の子として
จงมุ่งมั่นทำภารกิจของคุณในฐานะบุตรของพระเจ้าหรือพระพุทธให้สำเร็จ
使命を果たそうと努力なされたら、皆さんが皆さん自身を
และคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่
見間違うような
ซึ่งแตกต่างไปจากแต่ก่อนมาก
別人に
จนคุณอาจจำตัวเองไม่ได้
変わっていくんですよ。
คุณจะคิดว่าไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองฉลาดและกระตือรือร้น
私ってこんなに賢かったか、こんな情熱があったのか、
ไม่คิดเลยว่าคำพูดเหล่านี้จะออกมาจากปากของตัวเอง
こんな素晴らしい言葉が口から出るようになったですね。こんなに多くの人から信頼されるようになった
ช่างน่าอัศจรรย์ที่มีคนมากมายไว้ใจฉันขนาดนี้
ですね。
หรือไม่เคยรู้เลยว่าฉันมีอิทธิพลแบบนี้กับคนอื่น
自分が人に対してこんな影響力を持てるのかなとか。まあ、未来はね、
อนาคตจะเปลี่ยนไปวันต่อวันอย่างแท้จริง
本当に毎日毎日
คุณต้องทำให้แน่ใจว่าคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
刻一刻変化していきます。それをいい方向に変化させていくということが
บางครั้งคุณอาจทำสำเร็จเพียง 1% ของสิ่งที่ต้องการทำทั้งหมด
100 思って1 しかいかないこともあります。
แต่หากคุณยึดมั่นในเป้าหมายของคุณต่อไป
しかし100 思い続けたら、その1は2 になり、3 になり、5 になり、10になり、20になり、だんだん
1% นั้นก็จะเพิ่มเป็น 2 3 5 10 20% หรือมากกว่านั้น
増えていきます。必ずそうなります。
มันจะเกิดขึ้นแน่นอน
だから自分自身を小さく考えないでください。
ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองไม่สำคัญ
皆さん自身は
แม้ตัวคุณเองจะจำกัด
有限の存在ですけども、
แต่พลังในจักรวาลมีมากมายมหาศาล
宇宙にある力はとても偉大なものなんですよ。